สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ หมอหนิงจะใช้ไพ่ทาโร่เป็นหลักในการทำนายดวงนะคะ แต่ว่าก็จะอ่านดวงดาวด้วยในบางส่วนนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ สี่ดาบ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า The Lover หนึ่งถ้วย หกดาบ สามดาบ แปดดาบ สามถ้วย Judgment สองดาบ คุณเป็นคนเซนส์แรงนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองได้ ก็ มันจะมีเรื่องของการหลุดพ้นเนาะ คุณจะได้รับรู้การตื่นรู้บางอย่าง การรู้จากคน การปล่อยวางอะไรบางเรื่อง การรู้สึกว่า อยู่ใน ในจุดที่แบบคุณจะได้ move on ออกจากจุดที่มันอึดอัด ตัวตนของคุณ คุณอาจจะ เคยแบกรับ อะไรหลายๆอย่าง มันเป็นเรื่องของความกดดันเนาะ คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกในด้านของ เอ่อ อารมณ์ด้านลบสักเท่าไหร่ ถ้าคุณอยู่ต่อหน้าคน เยอะๆ คุณจะแสดงออกในด้านของความรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส ให้พลังงานบวกกับคนอื่นมากๆ แต่ว่า ใจลึกๆของคุณ คุณ แบกรับอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวอยู่ภายใน ความรู้สึกเศร้า แล้วก็ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีบางเรื่องเข้ามากระทบจิตใจ มันเป็นเรื่องของการ move on ออกจากสิ่งเดิมๆที่ ที่มันไม่ไหว เพราะว่าหมอหนิงเห็นถึงความอึดอัด บางท่านก็อยู่บ้านก็เจอแต่เรื่องของปัญหาเนาะ ปัญหาครอบครัว ปัญหาญาติ ปัญหา คนรอบตัว แล้วก็หมอหนิงเห็นถึงการโยกย้ายของคุณก่อนหน้านี้ บางท่านย้ายบ้านเปลี่ยนงาน หรือบางท่านกำลังเกิดสิ่งนี้อยู่ก็ได้ มันเหมือนคุณทำตาม ทำตามใจของตัวเองมากขึ้น อะไรที่คุณรู้สึกแบกรับและมันไม่ไหวคุณจะปล่อย judgment คือการแบบ การปล่อย การปล่อยวาง การ การปลดปล่อย เพราะมันเห็นถึงการรักตัวเอง ถึงจะมีคนว่าร้าย หรือ เอ่อ พูดในทางเสียหายกับคุณ ตอนนี้คุณโนสนโนแคร์ เพราะคุณรักตัวเองมาก เหมือนจักรวาลมาทดสอบจิตใจของคุณเนาะ ถ้าคุณปล่อยเรื่องใดเรื่องนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณรู้ว่า ความรักที่ไม่ดีก็ควรปล่อย แล้วความรักดีๆจะกลับมา อืม เหมือนคุณได้รับรู้อะไรบางอย่างด้วยหมอหนิงเห็น และรู้สึกได้ว่าคุณ กำลังฮีลใจตัวเอง รักตัวเอง เอ่อ บางท่านก็แบบเจอ เรื่องของความหนักใจเนาะ อืม แล้วก็ อาจจะเป็นหนักใจในเรื่องของ ครอบครัว บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ความรัก ที่ มันไม่สามารถไปต่อได้ อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ผิดหวังหรือการถูกนอกใจหรืออะไรต่างๆ เพราะไพ่ของคำรัก คำว่ารักมันโดดเด่น ความรักของคุณ คุณอาจจะ ได้จบ จบปัญหารักสามเศร้าบางท่านนะคะ ที่เจอปัญหาหนักๆในเรื่องของความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกรกฎ งานของคุณหมอหนิงเห็นถึงการได้รับข่าวดีนะคะ การได้รับข่าวดี การได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง การยุติ ยุติปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังเนาะ คุณจะได้จัดการได้อย่างดี แล้วก็บางท่าน รอคอยการตอบรับอะไรบางอย่าง รอ รอคำมั่นสัญญา รอการ ข้อตกลง การเซ็นสัญญาต่างๆ ดูจะเป็นเรื่องของข่าวดีที่จะเข้ามา หรือบางท่านตกงานคุณจะได้งานนะคะ จะถูกเรียกตัว แต่คุณจะได้ทำเรื่องที่มันยากๆ เป็นเรื่องของการเป็นบททดสอบ ความแบบ ทดสอบความอึดของคุณ แต่ท้ายที่สุดถ้าคุณทำได้ คุณจะได้รับโอกาสแล้วก็ข่าวดี เดอะสตาร์ การมีชื่อเสียง เหมือนคุณจะต้องอดทนนะคะ ถ้าคุณ ผ่าน ผ่านความ เหนื่อยหนักตรงนี้ไปได้ คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะได้รับการยอมรับ แล้วก็ บางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วย เร็วๆนี้คุณจะได้เจอกับ มี เอ่อ มันจะมีข้อเสนอข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องเลือก บางท่านอาจจะกำลังถูกดึงตัวเนาะ การถูกซื้อตัว การถูกดึงตัวไปทำงาน กับองค์กรใหม่ มันเป็นในเรื่องของการต้องตัดสินใจ แต่ข้อเสนอข้อตกลงอาจจะ อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งที่มันต้องตกลงกันอยู่บ้าง แต่คุณจะ คุณจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่ เป็นผลประโยชน์กับตัวคุณเอง แต่ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนว่าให้ทำอะไรที่อย่าผิดกฎหมาย อย่าผิดศีลธรรม เพราะมันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในภายหลังได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินเป็นอย่างไร การเงินของคุณ โห เรื่องเครียดมาเชีย ช่วงนี้อาจจะต้อง จัดการดีๆ เพราะว่ารายจ่ายเยอะมากๆ เอ่อ มันมีความตึงอยู่ในเรื่องของการเงิน เงินตึงมือมากๆ เพราะว่าปัญหาเยอะมากๆเหมือนกัน ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะ เป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนาะ กำลังบางท่านก็ย้ายบ้าน บางท่านก็เปลี่ยนงาน มันมีเรื่องของการใช้การจ่าย ก็ต้องแบ่ง ต้องแบ่งให้ชัดเจน ต้องจัดการให้ดีๆ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินอยู่นะคะ แต่ท้ายสุดแล้วคุณก็จะ ถ้าใครบางคนแบบว่ามีเรื่องการใช้เงินอย่าง เอ่อ แบบว่า จะถึงขีดเส้นตายแล้ว ในจังหวะนั้นจะมี เอ่อ เงินเข้ามาแบบ ทันท่วงทีนะคะ หรือคุณจะหาเงินได้ทันท่วงที บางท่านก็จะเป็นในเรื่องของ ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือได้ หรือจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในท้ายที่สุด การเงินของคุณจะกลับมาคล่องขึ้นได้นะคะ เหมือนเป็นบุญเก่าเข้ามาหนุนคุณเนาะ บางท่านก็เป็น เอ่อ เป็นเงินจากความสูญเสียอะไรบางอย่างด้วย หรือบางท่านก็ รอขอลองขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนาะ ก็มีเกณฑ์จะได้นะคะ เพราะไพ่พระขึ้นมา ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา อืม บางท่านจะได้เงินจากความเสน่หานะคะ และช่วงนี้ดูจะเป็นเรื่องของการ การต้องขยันหน่อย เพราะว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องของการ การได้รับข่าวดีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงาน บางท่านอาจจะแบบปั่นงานไม่ทันเนาะ เงินก็เลยแบบเลทเลื่อนไป แต่ท้ายสุดแล้วคุณจะได้เงินนะคะ หมอหนิงเห็นถึง การได้โอกาสของการได้เงิน บางท่านได้เงินเก่าๆ บางท่าน ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ ได้เงินจากความฝัน ได้เงินจากบุญกุศล บุญกุศลนี้หมายถึงเงิน เงินเก่า บุญเก่า บางท่านอาจจะถูกหวยโดยเบอร์ก็ได้นะคะ ก็ลองเชื่อเซนส์เชื่อความฝันของตัวเองดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกับความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรในเดือนมีนาคม คนโสด คนโสด คุณเป็นคนที่ มีกำแพงสูงเหมือนกันนะ อาจจะมี เหมือนกับว่า คุณเคยเจอเรื่องราวแย่ๆมาเยอะเหมือนกันในเรื่องของความรัก มันทำให้คุณรู้สึกกลัวกับความรัก แต่ความรักจะมาหาคุณ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ แต่คุณอาจจะได้เจอกับคนที่แบบ มีปัญหาในเรื่องของความรักมาก็ได้ หรือระวังคนที่มีคู่ คุณคนที่มีคู่จะมาจีบคุณ หรือคนที่มีเจ้าของแล้วมาจีบคุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ อาจจะเป็นคนที่โสดไม่สนิทก็ได้ ระวังเรื่องของความสูญเสีย หมายถึงว่าคุณจะเสียอกเสียใจภายหลัง ก็ไพ่ขึ้นมาบอกอย่าใจร้อน เพราะว่ามันมีดาวคู่ คู่เสน่ห์ คู่ลุ่มหลงเข้ามา ก็คือดาว ดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูเป็นคู่ลุ่มหลง แล้วก็มีดาว ดาวอังคารกับดาวราหู เป็นคู่ เขาเรียก สุข มันมีคือเป็นคู่ที่แบบว่าอาจจะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของเสน่ห์ เพราะว่ามันมีดาวคู่ เอ่อ คู่เสน่ห์ก็คือดาว อังคารราหูเนาะ มันเป็นคู่ลุ่มหลง เป็นคู่ที่อาจจะมีคนที่มีเจ้าของมาชอบคุณ หรือการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของความรักได้ ก็ต้องระวังในช่วงนี้ อย่าใจร้อน ใจเย็นๆ มันจะมีเรื่องราวของ คำว่าผิดพลาดอยู่ภายหลัง ทำให้คุณต้อง ต้องเสียใจก็ได้ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนว่าสิ่งดีๆรอคุณอยู่ ใจเย็นๆ ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง เป็นหลักนะคะ เพราะคุณชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นคนเซนส์แรงอยู่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักของคนที่คน ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นช่วงที่คุณอาจจะรอคอยเนาะ รอคอย รอคอยบางอย่าง รอคอยข้อตกลง รอเขากลับมา คุณอาจจะเป็น ความรักแบบ long distance ก็ได้ เป็น เป็นความรักทางไกล ความรักที่รอคอย ก็ให้ระวัง เพราะมันมีอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างคุณก็ได้ เอ่อ เหมือนกับว่า คุณต้องรักตัวเองเยอะๆค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดก็ได้ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะ มันเป็นเรื่องของการเปย์เนาะ คุณอาจจะอยู่กับเขาด้วยเรื่องของเงินก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของการ support กัน ในเรื่องของการเงินก็เลย ก็เลย หมอนิงเห็นถึงความไม่ได้คิดมากของคุณเหมือนกันนะคะ เพราะดูคุณก็ชิลๆอยู่กับเพื่อน แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมากสักเท่าไหร่ คุณก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวเหมือนกัน อืม คุณเป็นคน ถ้าเอาตรงๆก็คือเป็นคนเจ้าชู้อยู่เหมือนกันเนาะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ เอ่อ มีคนเข้าหาเยอะค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ ก็ บริหารดีๆ เพราะมันมีเกณฑ์ที่ คุณอาจจะ คุณอาจจะเครียดเองก็ได้ อืม ก็เป็นช่วงที่อาจจะ ระวังในเรื่องของความรักหน่อยเนาะในช่วงนี้อาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจ มันทำให้ความรักมัน มันเป็นเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ อยู่ที่ตัวคุณเนาะมันมีเรื่องของสามดาบขึ้นมาอาจจะ อาจจะต้องจบจากเลิกลาหรือความรักอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร ย้ายถิ่นงานหนัก สามเหรียญ ผู้ใจดีแล้วก็ สู่ความสำเร็จช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการทุ่มเทเนาะการขยับขยายการเติบโตในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานหรือการ การมี คอมมิตเมนต์กันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นทำอะไร ร่วมกันมากขึ้นบางท่านอาจจะก่อเกิดธุรกิจก็ได้ ทำอะไรร่วมกันไปไหนด้วยกัน เอ่อ แล้วก็ดูจะทุ่มเทในเรื่องของความรู้สึกกันและกันมากขึ้น ดูจะมีแรงปรารถนามีความลุ่มหลง ช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องของการหึงหวงการอยู่ด้วยกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนคุณเคยอยู่ในจุดที่มันมีปัญหาเนาะแต่ตอนนี้อาจจะได้เคลียร์กันแล้ว ก็ความสัมพันธ์ เหมือนโฟกัสกับกันมากขึ้นเนาะ ไปเที่ยวไปทำงานทำอะไรร่วมกันมากขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วย แต่ว่าไพ่ก็ขึ้นมาเตือนเหมือนกันนะคะ ระวังช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อาจจะเสน่ห์คุณจะดึงดูดบุคคลที่สามเข้ามาได้เหมือนกันอย่าปล่อยช่องว่างถ้ามีปัญหาอะไรเคลียร์กันนะคะ Third House เป็นช่วงที่ <laughs> คุณมีเสน่ห์ จะมีเรื่องของไม่ว่าคุณทำอะไรจะมีคนจับตามอง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้สังคมใหม่ๆ เจอคนเยอะมากขึ้น การเดินทางมากขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของการ เหมือนคุณจะได้เข้าสังคมบ่อยขึ้น การเปลี่ยนแปลง การรีเบิร์ตเกิดใหม่ ชีวิตที่จะวุ่นวายมากขึ้น หรือคุณจะเป็นที่ที่รู้จักในวงสังคมมากขึ้น ตัวตนของคุณจะดูมีออร่า มีแสง มีความเฉิดฉาย มีคนให้ความเคารพนับถือ บางท่านดูจะเป็นเรื่องของการได้ งานของคุณอาจจะโดดเด่นขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้นแบบนั้นก็ได้นะคะ ราศีมังกรของคุณก็คือภพเรือน ปัตตนิของคุณด้วย ก็เป็นจังหวะที่คุณดูโดดเด่น อาจจะได้คู่มิตรคู่หุ้นส่วนเข้ามาหรือความรักเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ แต่ก็อย่างที่บอกบริหารจัดการดีๆช่วงนี้ เพราะมันมีในเรื่องของสามดาบขึ้นมา อาจจะมีเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน คุณอาจจะไปดึงคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาก็ได้ ก็เป็นจังหวะที่ ชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่ สิ่งที่ดีกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงที่จะดีกว่าเดิม ยกฐานะของตัวเอง จาก เหมือนจะได้เงินมากขึ้น ฐานะทางสังคมดีขึ้นอะไรแบบนั้นก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมันสูงขึ้น มันก็เลยเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบเงินได้มากขึ้น แล้วก็มีคนนับหน้าถือตามากขึ้น โฟกัสขึ้นมาแล้วก็การเฉลิมฉลอง สิ่งที่คุณทำไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณมาถูกทาง แล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดี ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทุ่มเทไป มีโอกาสจะได้เฉลิมฉลอง ได้รับข่าวดี การถูกยอมรับได้ด้วยนะคะ ว้าว คุณจะได้ของมีค่า ได้ของสำคัญ เอ่อ เส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้น ทำให้ชีวิตของคุณมันเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่ได้ดังใจ หรือความรักที่ไม่ดีกำลังจะจบไป คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่า แล้วก็ เหมือนกับว่า ชีวิตของคุณจะไม่โดดเดี่ยว คุณจะได้รับการ support การถูกอุปถัมภ์ การ support แล้วก็ ไม่ว่าคุณเจอกับอะไรที่มันหนักๆในช่วงนี้ ขอให้คุณเชื่อว่ามันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เพราะหมอหนิงเห็นถึงการถูกเห็นคุณค่า การได้รับข่าวดี การได้แหวน การได้ของมีค่า หมายถึงคุณจะได้คำมั่นสัญญา คุณจะได้ข้อตกลงที่ดี หรือถ้าเป็นความรักคุณก็จะเจอคนที่ดีกว่า ที่จะเข้ามาในในความรักของคุณใน สิ่งที่คุณรอคอยก็ได้จะเป็นคนที่เข้ามา มา support มา เกื้อหนุนกัน ให้ชีวิตมันเติบโตก้าวหน้า เดี๋ยวขอดูกับไพ่สำรับนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ จะแนะนำหรือจะบอกอะไรคุณ โอ้พระแม่ลักษมีมา คุณจะ ได้รับการอุปถัมภ์ แล้วก็ มีเกณฑ์จะได้รับความรักที่ดี การได้เงินทองชีวิตที่จะมีความ ความสนุกมีความสดใสแล้วก็ มีเกณฑ์การเดินทาง คือรอยยิ้มของคุณจะมีมากขึ้นน่ะอะไรที่มันแบบเป็นปัญหาหรือความกดดันต่างๆมันกำลังคลี่คลาย สิ่งที่คุณรอมันกำลังเกิดผล คุณรอความสำเร็จคุณรอความรักดีๆคุณรอการยอมรับคุณรอโอกาสของหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะคะก็เป็นเรื่องของการ ได้ในสิ่งที่คาดหวัง เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมีนาคมกันบ้าง เลขหนึ่ง สองหนึ่งก็จะมีเลขหนึ่งสองหนึ่งเป็นเลขเด่นนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการ โอนค่าขนมมาในบัญชีให้หมอหนิงขอบคุณมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ